ส่งงานนะครับ บิ๊กฟุต Thailand ครับ EP 2 นะครับ Modify ใหม่นะครับ เจ้าเสือดำอโยธยานะครับรังสรรค์ ช่วงล่างงานเทพนะครับ อีกแล้วนะครับ CK การช่างนะครับ อัปเกรดนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ การติดตั้งนะครับ งานสร้าง Modify ใหม่นะครับ เจ้าเสือดำอโยธยานะครับ บิ๊กฟุตยาง 66 นะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ บรรยากาศ ลานหน้าร้านนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ PM 2.5 นะครับ ตัวนี้เป็นหมอกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศฟินเวอร์นะครับ งาน บุญประจำปี CK การช่างนะครับ เกิดปรากฏการณ์นะครับ หมอกนะครับ นี่นะครับ ทะเลหมอกนะครับ อยู่มา10 ปีนะครับ ทะเลหมอกอยุธยานะครับ หนาแน่นขนาดนี้เพิ่งเคยเจอนะครับ ตัวนี้เป็น ลานหน้าร้านนะครับ CK การช่างอยุธยาเลยนะครับ ลานกว้างขวางนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รองรับลูกค้า ได้หลายร้อยคันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ ตัวคันชักด้านหน้านะครับ ในส่วนของเจ้าเสือดำอโยธยานะครับ ออกแบบดีไซน์นะครับ สไตล์เหลือบๆนะครับ Alien Predator ว่ากันอย่างนั้นนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับหรือใหม่นะครับ modify ใหม่นะครับ ไม่นานเกินรอครับ เจอความอลังการนะครับของเจ้า เสือดำอโยธยานะครับ บิ๊กฟุต Thailand นะครับคันนี้นะครับนี่นะครับ ถอดชิ้นส่วนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ งาน เคปล่านะครับ งานเคปล่าลายไม้สีไลเนอร์นะครับ มีส่วนในการสร้างนะครับ อลังการงานสร้างนะครับ บิ๊กฟุต Thailand นะครับ งานยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับ เตรียมออกโชว์นะครับ ได้ข่าวว่ามาเลเซียจองตัวแล้วนะครับ งานนี้ต้อง จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มว่ากันอย่างนั้นนะครับ CK การช่าง อยุธยานะครับ ขอบคุณเด็ดปี้นะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในงานสร้างนะครับ เจ้าบิ๊กฟุตนะครับ เสือดำอโยธยานะครับ ตัวที่เด็ดนี่ครับ เมืองไทยเรานี่นะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ส่งไปหลายตัวแล้วนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวติดตามให้ ถ่ายทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่าที่ทำไปนะครับ อยู่ส่วนไหนตรงจุดไหนนะครับ บางคนหลายคน ก็สงสัยนะครับ ชิ้นส่วนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ จินตนาการตามนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ งานสร้างนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยแน่นะครับ ช่วงล่างงานเทพยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ นี่นะครับ เล็กๆ งานใหญ่นะครับ เล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับ CK การช่างอยุธยาจัดให้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับฝากกดติดตามนะครับ เสือดำอโยธยานะครับ ฉากใหญ่ฉากดังนะครับ ในเรื่องละครนะครับสารวัตรใหญ่ทางช่องเจ็ดสีนะครับ